สวัสดีค่ะพี่ๆคะ วันนี้เอาคลิปของน้องทั้งหมดนะคะให้ดูนะคะ ปกติเราได้ปล่อยน้องออกไปแล้วกลางคืนเราก็เก็บน้องไว้นะคะ ให้เขานอนอยู่บนบ้าน แต่ตอนเช้าเราก็ปล่อย แต่ที่ไม่ได้ปล่อยก็คือมีโชควดีกับไว้วดีแค่นั้นเองค่ะ เพราะว่าแก่แล้วนะคะ เขารุ่นทวดแล้วนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเด็กๆทั้งหมดเนี่ยปกติเขาก็กลับมาทุกวันนะคะ และทีนี้เมื่อวานเย็นนะคะ น้องสาวได้โทรด่วนมาบอกว่าให้เก็บแมวให้หมด ให้เข้าไปเก็บให้หมดเลย ก็เลยถามเหตุผล อ๋อ คนเดิม ซึ่งเขาได้ เขา คือเมื่อก่อนตอนที่เขามาเช่าอยู่นะ เขาก็เคยพูดแล้ว เราก็ได้เก็บแมว แล้วก็ แมวก็ไม่ได้ไปกวนเขา นะคะ และแมวเราก็อยู่หลังบ้านหมดเลย ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขา จนเมื่อวานเขาบอกว่าเขาได้ ฆาตกรรมน้องไป2ตัว เราก็ใจหายเลย ใจตกอยู่ที่ตาตุ่มเลยค่ะ ก็เก็บน้องหมดเรียบร้อยแล้วน้องสาวโทรมานะคะ แต่ขาดตัวเดียวก็คือ ตัวที่น้องที่เป็นตัวแรกที่อยู่ในคลิปนะคะ คือน้องเจ้าเสือ แม่เสือนะคะ แม่เสือสาวตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็น่าสงสารตอนเขาคลอดลูกออกมา5ตัว ลูกเขาก็ติดหวัดแล้วก็เสีย เขารอดมาตัวเดียว เขารอดมาคนเดียว แล้วเขาก็ ตัวเขาเองก็มาช่วยแม่ของเจ้าแตงลายเลี้ยงแตงลายค่ะ แม่แตงลายก็มีลูก4เหมือนกัน แล้วก็เสียไป3ค่ะ เขาก็ช่วยกันเลี้ยงมา แล้วเขาน่ารักมากเลยเห็นไหมคะ ขนเขาสวย เขาน่ารัก เขาไม่ดื้อเลยค่ะ แต่เขา เมื่อคืนนี้นะคะ ทำใจแล้วค่ะ กะว่าพรุ่งนี้เช้าก็หารูปเขา แล้วก็จะบอกทุกๆคนนะคะว่า RIP น้องเขา น้องจากไปแล้ว ปรากฏว่าตื่นเช้าขึ้นมาน้องสาวดีใจ น้องสาวบอกเขากลับมาตอนตี 3ฉันเข้าห้องน้ำพอดีเลย เขามาเรียกแง้วแง้ว ฉันก็รีบเอาเขาเข้ามาเลย แล้ววันนี้เราก็ได้คุยกับน้องอะค่ะ น้องบอกว่าคนใจร้ายเนี่ย น้องได้ให้ ยื่นโนติสให้ออกไปสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะ คือคนที่เช่าบ้านอยู่หน้าบ้านนะคะ ปรากฏน้องสาวเล่าให้ฟังเราสลดใจมากเลยค่ะ เขาเอาแมวใส่ถุงแล้วเขาทุบค่ะ ใจร้ายโหดเหี้ยม แล้วน้องสาวก็ว่าให้เขาสารพัดเลยนะคะ ก็เห็นน้องสาวบอกเมื่อกี้ออกไปดู เขาก็เริ่มทยอย เอาของออกแล้วค่ะ คือร้านตัวเองอะ ตัวเองตอนมาอยู่ก็เราก็เห็นมีแมวอยู่แล้ว แต่ก็ยังมาเช่า แล้วก็ บอกให้เราเก็บ เราก็เก็บแมวมาหลายเดือนแล้ว แล้วจน อยู่ๆก็มาทำร้ายแมวอีก ปรากฏเมื่อกี้ลองไปเช็คข่าวดู ปรากฏว่า ของแมวของเราอยู่ครบทุกตัวเลยนะคะ น่าจะเป็นแมวบ้านอื่นหรือแมวจรที่เขาชอบมากินข้าวบ้านเรา แล้วก็แมวที่อยู่นอกรั้วนะคะ 2ตัวโดนทุบตายแล้วน้องสาวขอดูซากศพ เขาบอกว่าเขาเอาให้เพื่อนไปกินแล้ว โอ้โห เราก็เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นคนชาวเขา ทางพะเยานะคะ คนที่มาเช่าบ้านอยู่ด้านหน้าเขามาขายรถจักรยานไฟฟ้านะคะ เขาคงมีตังค์อะ แต่เขาพูดแบบว่าเขาไม่สนใจ เขาไม่สนใจบาปอะไรอะไรเลย ผมทำธุรกิจอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ทำธุรกิจคุณก็ต้องหาแหล่งที่ดีๆ
อืม
ไม่ใช่ว่ารู้ว่ามีแมวแล้วคุณยังมา แต่จะมาฆ่าแมวบ้านเขา น้องสาวก็เลยบอกไม่เอาแล้วนะคะ คุณออกไปได้เลย โอ้โห น่า เราฟังดูสลดใจมากเลยทุบแมวแล้วก็เอาแมวไปกิน โอ้โห อ๋อ พวกบนดอยนะคะ พวกนี้เขาจะกินหมา เขาจะมีเชื้อสายทาง เขาเรียกอะไร จีนฮ่อนะ พวกนี้นะคะ เขากินแมวกินหมา นะคะ แล้วดูสิของเราแต่ละตัวเขาน่ารักทุกตัวเลย แล้วเขาไม่เคยไปกินอาหารถ้าอย่างแค่ตับต้มเนี่ยเขาก็ไม่กิน เขาก็กินแต่อาหารเม็ด แล้วก็เป็นปลาทูแค่นี้เองค่ะ เขาไม่ค่อยเห็นเขาเอา หนูมากิน เอามาก็เอามาให้ลูกเล่นแค่นั้นเองค่ะ บางทีเล่นเนี่ยตัวเบ้อเร่อเลยตัวเท่าแขนเขาก็เอามาแต่เขาก็ไม่กินกัน เขาเอามาให้ลูกเล่นเฉยๆนะคะ คือแมวบ้านนี้บางที อย่างโชควดีกับ เจ้า โชควดีนี้จับอยู่ แต่ไว้วดีนี่วิ่งหนีแมวค่ะ วิ่งหนีหนูค่ะ นะคะ ก็เอามาให้ทุกท่านดูนะคะ ดูสิคะ น่ารักทุกตัวเลย ตามคำอธิบายดูค่ะ เนี่ยค่ะ ดูสิ อย่างเจ้าเสือน้อยเนี่ย เจ้าแตงลายเนี่ย หน้าเหมือนเสือเห็นไหมคะ น่ารัก น่าชังเขา น่ารัก นี่เพิ่งหัดออกจาก ออกลงบ้านไปได้สักอาทิตย์หนึ่งนะคะ ตามแม่ไปเที่ยวอยู่หน้าบ้านเนี่ย ถ้าไม่เก็บนะตายแน่ เพราะว่าเขายังเด็ก เขายังเซ่อเซ่อซ่าซ่าอยู่เลย น้องสาวบอกไอ้แตงลายนี่แหละ ถ้าไม่เก็บเนี่ยไอ้แตงลายจะตายก่อนเขา ไอ้แตงลาย ไอ้แตงลาย แต่ความที่เขาน่ารักนี่แม่ค่ะ ตัวนี้คือแม่เจ้าแตงลายนะคะ เนี่ยค่ะ แม่แตงลายนะคะ เลี้ยงลูกเขารักลูกเขามากเลยนะคะ ค่ะ ตอนนั้นตอนที่ลูกเขา ตายไป3ตัวเหลือแตงลายตัวเดียวแล้วนะคะ แล้วน้องก็ให้กลูโคส ให้กลูโคส แม่เขาหายไป3วันนะคะ แล้วกลับมาหาลูกนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยคู่กันเนี่ย แม่แตงลายกับแม่เจ้าเสือน้อยตัวนี้ค่ะ แม่เสือน้อยตัวนี้นะคะ ใจหายมากเลย นึกว่าเขาไม่รอดแล้วนะคะ เมื่อคืนทำใจแล้วค่ะ ยังอุทิศส่วนกุศลให้เขาเลยเมื่อคืน แต่ครั้งก่อนก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็กลับมาตอนตีสอง เนี่ยค่ะ สวยน่ารักนะคะ เนี่ย เขาน่ารัก เขา เชื่องค่ะพวกนี้เชื่อง เนี่ยค่ะอันนี้อีกตัวนึงอันนี้เป็นรุ่นยายแล้วค่ะเนี่ย รุ่นยายนะคะรุ่นยาย เป็นแม่ของแม่แตงลายอีกทีนึงค่ะแม่ของแม่ของแตงลายส่วนโชควดีนี่เป็นทวดค่ะเป็นทวดนะคะเป็นทวดอีกทีหนึ่ง โชควดีกับไว้เนี่ยจะเป็นรุ่นทวดแล้วค่ะ นะคะฉะนั้นนี่เป็นคอก3คอก4แล้วนะคะ เนี่ยแต่เจ้าตัวนี้นะคะอันนี้เป็นแมวที่เขามาปล่อยนะคะเจ้าน้องตาหวานเนี่ยค่ะเอามาปล่อยนะคะกินเก่งค่ะเขาก็จะอยู่บ้านแต่เขาก็กำลังจะ ออกบ้านไปบ้างนะคะอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะออกไปกับแตงลายเนี่ยแหละค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเจ้ามังกรบินอยู่ข้างนอกค่ะเมื่อกี้ให้อาหารแล้ว เราก็ยังกลัวเลยว่า จะมังกรบินจะโดนไหมคือมังกรบินเขาจะมารวมอยู่ในกลุ่มตรงนี้ไม่ได้ตอนกลางคืนนะคะก็จะโดนแม่แม่แก๊งนี้ค่ะทำร้ายเขาแม้แต่โชควดีตอนนี้เห็นไหมคะทุกคนเห็นโชควดีไหมคะเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา เดี๋ยวก็จะเก็บโชควดีเข้าห้องแล้วค่ะตอนนี้ให้เขาอยู่ข้างนอกก่อนนะคะเนี่ยค่ะเขาจะอยู่ของเขาคนเดียวตรงนี้เขาต้องระวังตัวนะคะเพราะว่า เจ้าแตงลายก็ทำร้ายเขานะคะขู่เขาแล้วก็ แม่แตงลายด้วยนะคะแล้วก็ แม่แตงลาย